คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมท่านวันนี้เรามาอยู่ในค่ายเกม FUNGAMING กันอีกแล้วนะครับ ชื่อเกมว่า Bird and Beasts นะครับ เกมนี้เล่นง่ายจริงๆนะครับ ดูตัวอย่างการเล่นไปก่อนนะครับ ดูเห็นไหมครับช่องสี่เหลี่ยมเดิมนะสีเนี่ยมันจะลงที่อะไรเราก็จะได้โบนัสตรงนั้นแหละครับ ตอนนี้เรามีเงินลงทุนอยู่500 บาทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมกันว่ามันเล่นยังไงบ้างครับ ผมว่ามันต้องออกกระต่ายดูนิวจากมุมด้านซ้ายนะครับ ล่าสุดมันออกอะไร ผมเทคนิคการเล่นเกมนี้นะครับ คือตัวไหนคูณน้อย เราจะแทงตัวนั้นนะครับ มีโอกาสออกเยอะครับ เปอร์เซ็นต์ในการออกมันจะชัวร์กว่านะครับท่านผู้ชม ตึบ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 ออกจิงโจ้ เมื่อกี้ผมแทงจิงโจ้ไปนะครับท่านผู้ชม ได้มาที่300 บาทนะครับ ตอนนี้ผมจะแทงอะไรผมเล่น bet ไปที่50 บาท ตอนนี้ผมคุย วันนี้ผมแทงกระต่ายไปที่300 บาทนะครับคูณ5แทงอีกดีไหม ไม่ต้องแทงนะ เอากระต่ายเพราะกระต่ายยังไม่ได้ออกเลยดูจากมุมด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม ออกแล้วโอ้ยออกฉลามมาเอ้าออกกระต่ายเฉยอย่างนี้เราก็ได้สิโอ้ได้มา1,500ครับโอ้โหตอนนี้เราได้กำไรมาที่1,000 บาทนะครับ ลงทุนไปแค่500 บาทนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นอะไรที่คุ้มมากครับเกมนี้ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ lsm99 ด้วยนะครับเว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับ สามารถฝากถอนได้ 24 ชั่วโมงด้วยระบบฝากถอน auto ภายใน 5 วิให้ท่านผู้ชมก็ add ไลน์มาที่ @lsmgoal กันได้นะครับจึ๊บออกอะไร ออกนกสีแดงนะครับ เราไม่ได้แทงเอาไว้นะครับ โบนัสตั้งคูณ 12 นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้แทงอะไรดี แทงไปที่ Blackbird นะครับแล้วก็แทงด้วย Rabbit แคนตาลูปจิงโจ้นะครับ แทงไปตึบตอนนี้เรามีอยู่ 1,105 บาทกันนะครับท่านผู้ชมจึ๊บออกอะไรโอ้ยออกกระต่ายวะเอ้ยออก bird black นะโอ้โหได้มาที่เท่าไหร่325 บาทนะครับท่านผู้ชม มันได้คูณ 5 นะครับ black bird นกสีดำนะครับเกมนี้มีนกแดงโอ้นกเขียว มีหมีแพนด้าจึ๊บไปเริ่มจึ๊บจึ๊บออกแล้วออกแล้วแพนด้าเฮ้ยออกกระต่ายโอ้ดีนะที่แทงกระต่ายเอาไว้250 บาทท่านผู้ชม จึ๊บ เราแทงที่กระต่ายไป75บาทแทง ตามด้วยแคนตาลูปจิงโจ้25นกพิราบ50นกสีดำ50ตอนนี้เรากระต่ายแทงเพิ่มไปที่50บาทกันนะครับจะออกเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บออกนกแดงอ่ะเฮ้ยออกนกพิราบว่ะเราก็ได้โบนัสไปที่อะไร450บาทครับ ผมก็เลิกเล่นเพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ฝากเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับกราบสวัสดีครับได้กำไรมา 1,100 ก็ต้องเลิกเล่นนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
El amor no se elige, te elige. Un día te das cuenta que no soportas vivir sin ella.